เฮ้ย ช้อปเปอร์ แกรู้ไหม แกอะกระจอกที่สุดในกลุ่มแล้ว เฮ้ยภคิน แกยังไม่หยุดพูดใช่ไหม ได้ แกต้องเจอดีแน่ นี่คือความเดิมจากตอนที่แล้ว มาต่อกันเลย part 2น้อยแน่ แกตายซะช้อปเปอร์อ้า ย่า อะไรเนี่ยเอ้ย อ๋อฉันทนไม่ไหวแกแล้วนะภคิน ภคินเจอลูกเตะเข้าไปซะเออทับไปเลยเป็นไงล่ะเจ๋งอะสิ หุบปากไปซะเออ อ้า ตูม เจ็บว่ะ อย่า จ้าโอ้อ้า ตีเข้าไปหนึ่งทีเป็นไงล่ะ เอาจริงใช่ไหมกลัวไหมล่ะไม่กลัวหรอก เอออ้า ไอ้ภาพของฉันกำลังสวยอยู่ดีๆเลยเออ โอ้ย โอ้ยเจ็บว่ะ ไอ้วาคินมันต้องชดใช้สิ่งที่แกทำแกทำเอง ด้านไหนอย่า อ้า ต่อยรัวๆอย่า ตกเข้าไปนี่ซะอย่า โอ้ยเจ็บไอ้บ้านี่ อ้ายโอ้ยหน้าฉันสมน้ำหน้าเอ้ย โอ้ยจะโอ้ยเข้าของฉันอะไรกันเนี่ย เออ ฉันทนไม่ไหวกับแกแล้วนะมาคิน